I got a heart, but it don't beat. I got a song that I can't sing. I gotta wait for you alone. I got a love that I can't.
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่กลับมาซ้อมเวทหลังจากที่พักเวทไปเกือบสองเดือนนะครับ วันนี้จะเล่นแผ่นหลัง แล้วก็หลังแขนนะครับ ที่คาร์บอนยิมนะครับ มหาสารคาม ก่อนอื่นเลยแล้วก็เริ่มด้วยการวอร์มแบบ Dynamic Stretching นะครับ ก็คือการวอร์มโดยการเคลื่อนไหวนะครับ จะวอร์มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง สอง เซตนะครับ นี่นะครับ คือท่าวอร์มต่างๆ เพื่อให้กล้ามเนื้อพร้อมต่อการฝึกนะครับ และไม่ได้รับการบาดเจ็บนะครับสังเกตว่าจังหวะในการวอร์มในการเล่นนะครับ เราจะเน้นจังหวะปานกลางนะครับ ไม่เร็วไม่ช้านะครับ จะง่ายต่อการโฟกัสนะครับ และสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับท่าที่หนึ่งนะครับ เราจะเล่นด้วยท่า T-bar row นะครับ ท่านี้จะได้แผ่นหลังกลางนะครับ ช่วง rhomboid ได้เต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นท่าที่ชอบมากที่สุด แล้วก็คิดว่าส่วนตัวนี่คือดีที่สุดต่อการสร้างกล้ามเนื้อหลังกลางนะครับ มัด rhomboid นะครับ ช่วงนี้จะอยู่ติดกับ ทราพีเซียสนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ สังเกตว่าจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นทุกๆเซตนะครับ เวลาที่เราเล่นนะครับ จะเพิ่มเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเซตสี่หนักขึ้นทุกเซตครับ และเซตสุดท้ายเซตที่สี่พอเล่นเสร็จไม่พัก drop น้ำหนักลงครับ สมมุติว่าผมใส่เนี่ย สามถึงสี่แผ่นใช่ป่ะ ลดลงถอดออกสามแผ่นแล้วเหลือไว้แผ่นหนึ่งหรือสองแผ่นแล้วก็เล่นต่อนะครับ ไม่พักจนหมดแรง นับเป็นหนึ่งท่าฝึกนะครับ สี่เซตเต็มๆครับสังเกตนะครับว่าพอเซตสามเซตสี่ก็จะมีการโหลดน้ำหนักเข้ามาที่เยอะขึ้นนะครับ เราก็ต้องร้องเพื่อเรียกพลังออกมานะครับ
And I'm wasting away. And I'm fading away.
การ drop set ก็คือพอเล่นเซตสุดท้ายปุ๊บน้ำหนักที่มากก็ปรับลงให้เบาแล้วก็เล่นต่อไปจนหมดแรงนั่นเรียกว่าการ drop set มันจะช่วยกระตุ้นให้กล้ามเนื้อพัฒนามากขึ้นนะครับทำให้ รายละเอียดดีขึ้น นะครับ คือเราได้ใช้แรงเราหมดจริงๆนะครับแล้วก็มาถึงท่าที่สอง ก็คือ barbell row นะครับ ท่านี้ก็ได้ทั้ง lat ทั้ง rhomboid หลังกลางปีกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ ก็ สิบสองครั้งสี่เซตนะครับเล่นไปเถอะครับ จริงๆแล้วในท่าฝึกนะไม่มีท่าไหนที่ดีที่สุดนะครับผมคิดว่าทุกท่านะดีแตกต่างกันเราต้องเล่นนะครับเช่น ทำไมเล่นหน้าแขนไม่เล่นหลังแขนยังไงคุณจะมีหลังแขนได้ยังไงใช่ไหมฮะก็ต้องเล่นทั้งหน้าแขนหลังแขน เล่นหลายๆท่าปะปนกันเข้าไปรายละเอียดก็จะดีนะครับผม
Would you like to fly away? I could show you the truth.
อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับจังหวะในการยกนะครับไม่เร็วไม่ช้านะครับเราจะเน้นจังหวะปานกลางนะครับค่อยๆยกขึ้นค่อยๆยกลงนะครับค่อยๆบีบค่อยๆโฟกัสนะครับ ก็จะเกิดการสร้างกล้ามเนื้อได้เต็มประสิทธิภาพครับ แล้วก็สำหรับท่าที่สามนะก็คือท่า pull up นะครับหมุนบาร์นะครับ ผมเอามาเล่นท่านี้เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วก่อนๆจำได้ว่าครั้งแรกสุดที่เล่น เล่นเป็นท่าแรกนะครับก็เลยปรับเปลี่ยนเพื่อให้กล้ามเนื้อไม่จำไม่ใช่นะครับ ก็ถือว่าหมดแรงใช้แรงอย่างเต็มประสิทธิภาพถือว่าดีเลยทีเดียวครับต่อการสร้างกล้ามเนื้อปีกนะครับท่า pull down นะครับ เอ้ยท่า pull up นะครับ
You alone. I got a love that I can't chase, the kind of mystery won't fade. I gotta wait for you.
ท่าที่สี่นะครับต่อจาก pull up นะครับก็คือ straight arm lat pull down นะครับท่านี้จะได้กล้ามเนื้อปีกดีมากๆเลยครับ วิธีการเล่นง่ายๆเลยก็คือแขนตึงและค่อยๆลากลงมาที่หน้าขาที่หัวเข่านะครับแล้วก็เกร็งปีกนะครับก็ จะได้กล้ามเนื้อปีกนะครับเป็นท่าหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆเลยท่านี้ทำให้ ปีกสวยปีกกว้างนะครับ สำหรับท่าที่ห้านะครับ behind the neck lat pull down นะครับก็คือดึงลงมาใส่ตรงข้างหลังคอนะครับผมจำชื่อท่าจริงๆไม่ได้ผมก็เลย ตั้งเดาๆนะครับก็คือจุดประสงค์คือมันได้กล้ามเนื้อช่วง อ่าทราพิเซียสนะครับช่วง กล้ามเนื้อสะพานคอนะครับ สิบสองครั้งสี่เซตนะครับแล้วก็มาถึงท่าที่ หนึ่งของ หลังแขนนะครับวันนี้หลังจากที่เราเล่นแผ่นหลังเสร็จมาเล่นหลังแขนต่อก็คือ Tricep overhead extension นะครับ อย่างที่เห็นในนี้นะครับ ก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นทุกเซตนะครับ แล้วเซตสุดท้ายเราก็จะ drop set นะครับ โดยการปรับน้ำหนักให้เบาลงนะครับ เซตสุดท้ายพอเล่นปุ๊บไม่พักปรับน้ำหนักเบาลง แล้วก็เล่นต่อจนหมดแรงก็นับเป็นหนึ่งท่านะครับ ทีนี้พอมาถึงท่าที่สองก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับ one arm overhead extension นะครับ ก็คือเล่นแขนเดียวนะครับ หลังแขนเล่นทีละข้าง สิบสอง ครั้ง สี่ เซต พอเซตที่สี่ก็ปรับน้ำหนักให้เบาลงก็เป็น drop set นะครับ น้ำหนักที่มันเบาลงมาก็เล่นไปเรื่อยๆจนหมดแรงนะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลย ท่าที่สาม ท่าสุดท้ายของวันนี้ก็คือ Cable Push Down นะครับ ส่วนใหญ่ก็ สิบสอง ครั้ง สี่ เซตนะครับ ก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นทุกเซตนะครับ สำหรับวันนี้ Khoon Muscle Man ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆลง YouTube อีกนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ
And I'm wasting away. And I'm fading away. You've taken everything that I want until there's nothing left of me, and there's no room left to breathe.